โอ้ได้ชุดงามทั้งสองมึงเนี่ย <laughs> ตัวหนึ่งนางลงสิไปใส่นางลง ไปนางน้ำเขามึงสิย่างเตี้ยงับงับไปใส่อีก ไปได้อบัดนี้ มาแม่ อีหวันมันก็ได้เข้ากล่องผู้เดียวก็ได้ว่า มันไปอยู่หม่องของมันละโอ้ยสุดหญิงอ้วนไหมของโตเพิ่น เอาอ้วนนั่งอยู่นี่ผู้เดียว เดี๋ยวแม่พาไปเงียว เที่ยงพอดีกูหอดลงสีบัด เที่ยงเที่ยงเดี๋ยวไปเกียร์ไก่ บ่ายโมงไปทำงาน อุ้ย จักมันตัวอะไรนอนหงายท้องลูก หงายท้องบนสุดมันพี่น้อง <laughs> หญิงอ้วน หญิงสุดมันย่างไปใส่ลูก นั่งลูกนั่งนั่ง นั่ง โอ้ยจะเป็นหญิงอ้วนทั้งนั้นนั่งแม่ปูผานั่งลง อย่ากัดเด้อตัวนี้มันบ่กัดดอก ตัวนั้นล่ะมันกัด นั่งลงอีหญิงอ้วน อุ้ยผู้นั่งแล้วโอ้ ไอทีละบัด <laughs> กู อันหนึ่ง อืมกาแฟกันทุกคน แหมโอ้ยเบิ่งเอาพุละสุดเสียผ้าเออพูนะได้พุละสุดพี่น้องมึงอันน่ะสุดของมัน <laughs> เอ้ยได้พุละสุดสวยค่ะอื้อหือแม่เบิ่งให้แม่เบิ่งอีจี้ก็สวยโอ้ยสวยคนละสุดมึงนะ อีจี้ก็ได้สวยอีอ้วนก็ได้สวยเบิ่งนะมึงสุดอีอ้วนนั่นล่ะ อ้วนแห่งสวยคักนาทีเนาะ อีจี้ก็สวยคือคือคักแต่ตัวนี้บัด โอ้ไปกินข้าวแห่งสิสวยกว่านี้นะตอนนี้มันหวานกินข้าวมันก็แคะแม่ลูก แม่เฮ็ดข้าวไว้ให้ให้แล้วแม่กับไก่แม่ ให้แม่ไปเอามาให้เนาะ ตอนนี้มันเตี้ยโพดแม่คันกินข้าวมันก็ไข่อองลอง ฮะ ถ้าแม่ว่าอยู่ก็ถอดสูทออก เพราะว่าถ้าถ้าปล่อยให้มันเฮ็ดเอาเอง มันอันนั้นมันกัด เสียผ้าของบักคอปเตอร์ตัวน้อยๆมีตัวแพงๆ เอามานุ่งให้จักว่าจักตัวมันกัดหมาตัวนี้มันสาดซัว มันเป็นหมาซัวมันมักกัด เบิ่งเป็นหยังมันป้อนข้าวบ่ได้หันไปใกล้ปากมันมันก็สวบ <coughs> ถ้าเวลาเราใส่อิหยังให้ มันก็กัดออกเบิด ขาดจักว่าจักตัวละเต็มเบิดตู้ละ นี่ก็ถ่ายถ่ายคลิปซื่อๆแล้วก็สิถอดออก เนาะ ใส่คอนเทนต์เดี๋ยวไปเอาเอาไปลงช็อตนำ ฮู้จักความเบิดเด้นี่ ปีใหม่นี่มันก็ห้าปี เออสี่ปี ตัวตัวพี่นี่ ปีใหม่นี่ก็ห้าปี อ่ะตัวนี้เป็นเอื้อยมึงชุดมัน สร้างอหย่าง ตัวนี้สี่ <coughs> จะความเบิด เดี๋ยวแม่จะไปเอาข้าวมาให้เด้อแม่เอาข้าวมาให้กินข้าวค่ะเกิน อีบูมันกินแล้วมันป้อนเอาย่างแต่มึง เอาคนฟังบ่ได้ก็เอาเอา เอาคนฟังบ่ได้เอา เอาอืมกูคือได้ชุดงามแถว่ามื้อนี้แม่หันหน้ามาให้แม่เบิ่งกันน่ะหันมาอย่าไปเฮ็ดขาวลูกคนละชุดแม่หาให้คนละชุดเออเอออ้วนกับคนละชุดเนาะ เขากล่องไปน้ำกันอุ้ยสิกะงามคักแม่ อุ้ยจ่วยคักอุ้ยจ่วย จ่วยค่ะแต่ว่าเขาบ่ทันกินได้มื้อนี้เขาบ่ทันได้กินตัวเตี้ย นี่ ตื่นขึ้นมาจากมันทุกข์มันโศกอีหยังนั่งเศร้าเขาบ่กินแต่ว่ามื้อวานกินเช้ากลางวันเย็นมื้อนี้บ่ทันแตะเขาอยู่ใส่หันหน้าแม่แม่เบิ่งกันน่ะ ใส่ท้ายคลิปซื่อๆเดี๋ยวมันสิกัดขาดเสียบ่คอปเตอร์นี่มีแต่ตัวละแพงๆเลยนี่ เอามาให้ใส่เอาอ้วนนางลงอ้วนก็งามอ้วนก็จ๋วยอ้วนนางลงจ๋วย จ๋วยคนละจุดบุญน่ะบุญน่ะอะจ๋วยอะจ๋วย จ๋วยคนละชุด มีตีมันจ๋วยคักลูก มีตีมันจ๋วยมันได้ชุดงามมันก็สินิ่ง น้องลุงเนาะ นิ่งคักแต่เขาบ่กินมื้อนี้ แห้งแคะแห้งแคะตืมมันหูเรืองบ่สุยางแต่ว่ามันมึน สวัสดีค่ะ นั่งยงค่ะ ตัวให้ค่ะอย่ากัดเด้อผู้ใดกัดแม่ตีเลยเสีย นั่งลงมันเออนั่ง หมุนหมุนเออนั่ง เออจ๋วยจ๋วยอืม เดี๋ยวว่านั่งลงมานี่ มึงตัวนี้นั่นแหละพี่น้องมึงสุดมัน คุณน่ะสุดมันมึงมึงสุดมันนั่งลงลูกนั่งลง นั่งลงมามา มานี่ เสียสิรุดมานี่ มานี่แม่เบิ่งมึงสุด <laughs> นั่งลงมึงสุดเสียเฮาได้ตัวนี้เราเฮาอยู่ใกล้ลาดน้องหุ่นดีเฮาจอยเฮาใส่ได้ นั่งลงมานี่นั่งไก่เป็นของอีอ้วนแล้วนะลูกนะ <laughs> ปากเหม็น นั่งยง นั่งยงกัน อีตีมันได้ตัวยเบิ่งอีตีโอ้ตีมันตัวยโอเคโอเค